ในส่วนของวันนี้เนาะบางท่านก็แบบว่าเออมาทำไมนี่ท่านท่านท่านผู้ช่วยบอกให้มาพัฒนาตำบลนะคะของผู้นำอชนะคะผู้นำอชเรามาจากไหนผู้นำอชของเราก็มาจากตัวแทนของแต่ละตำบลตำบลละสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะที่เขาเขียนโครงการขึ้นไปของงบจากจังหวัดนะคะเพื่อที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนในการ ต่อยอดสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะของเราก็คือของผู้อชของเราก็คือตัวแทนของเราก็อยู่ตำบลเรานี่แหละนะคะก็คือพี่สุรเทพนะคะ ในคนนี้แหละเป็นคนเขียนโครงการขึ้นเพื่อที่จะของบประมาณวันนี้นะคะที่จะมา ปลูกต้นไม้สร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะได้รับงบประมาณจากจังหวัดความจริงเราจะทำตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ไอ้ภาพใหญ่ของจังหวัดตอนนั้นอะ ไอ้ที่จังหวัดมาเห็นไหมคะ อืม
เอามือสามัคคี
เออนั่นแหละเอาเอามือสามัคคีไอ้ที่รองผู้ว่ามารอบนั้นอ่ะแต่งบประมาณมันตกมาไม่ทันนะคะเราก็เลยอ่ามางบประมาณมันก็เพิ่งมานะคะก็เลยมาวันนี้นะคะก็จะมีตัวแทนจากผู้นำอช ของแต่ละตำบลนะคะซึ่งมาวันนี้มา ประมาณสามหรือสี่ตำบลนี่แหละค่ะ <laughs> จะมีตำบลเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะมีตำบลเมืองลีนะคะสองท่านนะคะ <coughs> พี่ พี่วันกับพี่อุทัยนะคะตำบลกระหาด นะคะ อุไร นะคะแล้วก็ตำบลหนองสนิทนะคะก็ พี่
มาริกา
<laughs> มาจะคุยกับจะจะพูดเป็นชื่อเล่นของใจพี่มัลลิกานะคะก็พี่สายันนะคะคนนี้ นะคะซึ่งซึ่งวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็คือให้เราแบบว่าเออมาพูดคุยพูดคุยพูดคุยกันเล็กน้อยแล้วก็ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะซึ่งวันนี้ก็คือเราเอาพื้นที่ในส่วนของพื้นที่ของ เอ่อผู้ช่วยนะคะของพี่นภาพร นะคะก็เป็นแปลง แปลงศูนย์เรียนรู้ของณตอนนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของอำเภอไปแล้วแหละนะคะเพราะว่าเป็นจุดเรียนรู้ของแต่ละที่ทุกคนก็ พยายามเอาเอากิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะลงลงมานะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้ตราดนะคะก็จะได้ ให้มาพูดคุยในเรื่องของ ทางการทำเกษตรอินทรีย์ประสบการณ์อะไรเงี้ยก็กับพี่อุทัยนะคะฝั่งเมืองลีนะคะพี่อุทัยแกก็จะทำแนวนี้มาเยอะนะคะแกมีป่าเป็นของตัวเองนะคะคนก็ไปอ่าอะไรนะคะไปเก็บเห็ดในป่าแกเยอะมากนะคะเพราะว่าแกปลูกต้นไม้เป็นจนเป็นป่าเลยนะคะในพื้นที่ตรงนั้นนะคะแกก็ทำเกษตรอินทรีย์มา มานานมากนะคะแล้วก็เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาของเราเหมือนกันเนาะนะคะแต่ช่วงหลังรู้สึกว่า
ที่ได้มาร่วมงาน กิจกรรมของพชณสวนของพี่
มาพร
นภาพรที่บ้านตาบอดเนาะ ครับก็อยากจะเล่า เหตุ ที่ประสบการณ์ที่ทำมาเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้ได้ได้ฟัง ว่าการทำแบบนี้นะ มันดีอย่างไรกับ ไอ้พี่น้องเนาะ อย่างส่วนผมเองที่ทำก็ทำมานานพอสมควรก็เป็นป่าป่าครอบครัว แต่ก่อนซึ่ง ก่อนที่จะมาทำนี่ผมเองก็ เพิ่งย้ายมาจาก ที่อื่นเพิ่งจะมาอยู่บ้าน ที่ที่ทุกวันนี้ครับประมาณ ห้าหก ปีแล้วแล้วก็แต่แต่ในส่วนของพื้นที่นั้นมันมีเป็นป่าอยู่แล้ว เป็นป่าครอบครัวครับผมแล้วก็คิดที่จะทำ สวนโคกหนองนาก็ร่วมกับของพชก็ พร้อมๆกับกันนี่เลยครับ
แล้วมาจากที่อื่นมาจากไหนคะ
มาจากจันทบุรีครับผมผมไปประกอบ
ที่นู่นก็ทำเหมือนกันเหรอคะ
ส่วนที่จันทบุรีผมไปทำฟาร์มกุ้งแล้วก็ทำฟาร์มหมู อยู่ที่จันทบุรีครับผม
ว่าปลูกทุเรียน นึกว่าปลูกทุเรียนจะได้ไปเรียนรู้
อืม
ทุเรียนก็เริ่มทดลองปลูกเหมือนกันแต่ยังยังไม่ประสบความ
ปลูก
ยังไม่ได้ผลยังไม่เห็นผลใช่ไหม
สำเร็จครับ เพิ่ง ยังยังครับยังรออีก
ทุเรียนปลูกง่ายแต่ดูแลยาก
ครับใช่ส่วนการทำโคกหนองนานี่ก็คือว่า สร้างความมั่นคงทางอาหารเนาะเราก็รู้อยู่แล้วตามศาสตร์ของพระในพระเจ้าอันเนี้ยรอเก้าของพ่อหลวงของเราเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่ที่เราทำเนี่ย
พอ พอพอตะแกแข็งแรงดีนะเนาะ
ครับ ที่ผมคือเดี๋ยวจะจะย้อนให้ฟังนิดนึงผมประสบความประสบปัญหา คือร่างกายไม่ไม่ไม่แข็งแรงผมเจาะปอด ผมได้ส่ง ส่งไอ้นะทำเรื่องส่งจากพระปกเกล้าโรงพยาบาลมาสุรินทร์ ตั้งแต่ผมมากลับมาบ้านเนี่ยผมไม่เคยไปหาหมอเลยผมโยนยานั้นทิ้งเลย
อืม
ครับเพราะใช้ใช้ธรรมชาติบำบัด
อืม
จนจนทุกวันนี้ไม่เคยกินยาเลยครับ มันเป็น มันมันอีกอย่างหนึ่งเรามาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับธรรมะธรรมชาตินะมันจะบำบัดเราทำยังไง เราจะมีความสุขกับในใน ชีวิตที่เราทำทุกวันมันจะสนุกเพลิดเพลินไปเอง ถ้าเราไม่มีความสุข ถ้าเราทำแบบไม่มีความสุขแล้วมัน มันก็เหมือนมันขาดรสชาตินะ
เครียดแล้วเนาะ
ใช่มันเครียดครับ <laughs> นี่
ถ้าทำให้มีความรู้สึกเครียด
เหมือนกับนภพรล่ะเขาทำเขาทำแล้วเขาไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนผม
แข็งแรงตลอด
ใช่ก็เหมือนผมปลูกเหมือนกับปลูก ปลูกฝรั่งปลูกกล้วยเนี่ย มันมีความสุขตอนไหน ตอนที่เห็นผลผลิต ครับ มันความสุขแล้วเราได้ชื่นชมกับผลผลิตที่เราเราทำกับมือนี่มันมีความสุขตรงนี้เลยครับที่จะมันมันมันเหมือนกับผมก็บอกไม่ถูกว่าทำไมมันถึงเป็นธรรมชาติบำบัดในตัวเราด้วย ครับ เหมือนกับปลูกผักปลูกอะไรเหมือนกันเนี่ยถ้าเราเครียดแล้วมันมันจะไม่นั่นเลย ครับสิ่งไหนก็ตามที่เราทำแล้วเรามีความสุขนั่นมันจะช่วยให้ชีวิตเรา มันเพิ่มชีวิตชีวา ครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำนั่นคือผมมันเป็นป่า ในสวนผมมันเป็นนวเกษตรเนาะ เป็นป่าด้วยร่วมกับป่าแล้วก็ร่วมกับโคกหนองนาในส่วนหนึ่งก็จะปลูกเท่า ก็ไม่ ก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะกินทุกอย่างที่ปลูกก็เหมือนไม่มีมะนาวมะพร้าวส้มโอไม่มีไม่มีแต่ชัยโยโหหิวแค่นั้นเอง <laughs> มีทุกอย่างครับครับ
สวนแกใหญ่มีมันมีอะไรน่ะไม่เป็นป่าเลย
ใช่ ใช่เป็นเป็นเป็นมันพวกมันมันอันนั้นนะครับผม
มันแซงมันอะไรอย่างเงี้ย
ป่าเยอะกว้างนะ
เออมันมันมันหอยนะครับว่ามันหอย
เป็นทั้ง
ครับใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าจะไปเก็บเห็ดอย่าไล่นะ
แต่
เห็ดก็มี
แต่แต่พื้นที่ผมไม่ได้ล้อมเป็นเป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวไม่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 มีมีขอบเขตแต่ไม่ได้ล้อมแต่ ที่ผมทำคือล้อมใจเอา ล้อมชาวบ้านแต่ก็แบ่งปันกันนั่นแหละ ครับไม่ได้ห้ามเพราะมันห้ามคนไม่อยู่ผมเคยทำรั้วดูแล้ว
เขาก็มา
ใช่ครับคือเขา เขาเขาขามไปเลยนะ
จ้าเขาดูเขา
ใช่เขาเขานะครับ เลยเลยไม่ห้ามเลย
อืม
อันนี้ล้อมวัวล้อมควายดอกแถวนี้
ถึงเวลาก็แบ่งเท่ากับแบ่ง
ไม่ใช่
เคยไปบ่ครับ
นี่เมืองลิงมันเมืองลิง
ไปไปทางเมืองเลี้ยงจะว่ามันสิไปบน
มันบ้านผมมันมีมันมันอยู่ในป่าคนเดียว
อ๋อ
แกจะเป็นธรรมชาติจริงๆ
ป่าเคยเห็นมุมเห็นรถไปจอดอยู่
ไม่ล้อมคือไม่มีวัวมีควายนี่คือเขาล้อมแบบว่าวัวควายเนาะ
ใช่ครับ
แต่
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ไปแต่ไปกับไปแต่ทั้งคนน้องจำปาจ้ะ
โอ้ที่บ้านผมมันอยู่ช่วงชุมแสง
อ๋อ
ครับช่วงชุมแสง
เออ
ตาโสนครับผมบ้านผมจะไม่ได้อยู่ในชุมชน
จ้ะ
ครับผมจะจะอยู่ในป่าเป็นส่วนตัวคนเดียวครับอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติครับผม
บ้านน้องเล็กบ้านตาหาดบ้านอะไรแถวนั้น
ครับ ครับน้องเหล็กตาช้างครับ ผมก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประมาณนี้เนาะครับผมให้พี่น้องได้ฟังเนาะครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แต่ธรรมชาติเนาะ
ก็ ไม่ให้เป็นการเสียว่าเดี๋ยวให้ให้ให้พี่สุรเทพ
สมัยแรกนะครับ แล้วก็ ดำรงตำแหน่งประธานผู้นำอชอำเภอจอมพระนะครับแล้วก็ในระดับจังหวัดก็จะอยู่ในบทบาทของ ของฝ่ายฝ่ายทะเบียนของสภาของผู้นำอชจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับผม ก็ในส่วนของโครงการนี้ก็เป็นโครงการนะครับที่ได้รับการประสานงานมาจากหัวหน้ากิ๊กนะครับ ก็คือให้ทำโครงการเสนอไปเพื่อที่จะพระเรานะครับ ในส่วนของพื้นที่เราก็กำหนดไปที่สวนของพี่นภาพรอินทิสาร นะครับ โคกหนองนาของบ้านตะบอดนะครับ ครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือในเรื่องของ
จอมพระหัวหน้าบอย หัวหน้าสุเทพ เขียวสะอาด ผู้นำอชอำเภอจอมพระนะคะพี่น้องหมู่บ้านของเราที่มาร่วมในวันนี้แล้วก็ผู้นำอชมาจากต่างตำบลนะคะ ดิฉัน นภาพรอินทิสารซึ่งเป็นเจ้าของแปลงตรงนี้นะคะ ก็ ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรเนาะพี่น้องก็รู้จักกันหมดแล้ววันนี้ ทางอช อำเภอจอมพระของเรานำโดยพัฒนากรพัฒนาการอำเภอจอมพระก็ได้นำต้นไม้มาปลูกให้กับ โคกหนองนาของเราตรงนี้ก่อน แต่ทีนี้รถลงไถไม่ได้เราก็ไม่ขุดไม่ไหวก็เลยเอาผักบุ้งแก้วมาปลูกไว้ ค่ะที่ที่ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสี่ไร่เราขุดโคกหนองนาสามไร่ตรงนั้นก็จะเป็นสระกรมพัฒนาที่ดิน สอง สองไร่ค่ะ ก็ทำมาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้เน้นว่าให้ใครมาดู ให้ดังให้อะไรเพราะว่าเราก็ปลูกกินเนาะ ก็ปลูกกินเล่นๆไป มันก็มี ขึ้นมาคนเขาก็อยากมาเห็นเขาก็เออมาดูก็ก็แล้วแต่หัวหน้าสวนก็ได้สนับสนุนต้นไม้กล้าไม้อย่างนี้ เราก็มีกำลังแรงใจก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เสียสละ เวลา เพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะเนาะ วันปุ๋ยวันอะไรเอาไปอบรมทุกวัน ก็ขอกราบขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมเรา อะไร